พาลูกไปเที่ยวครั้งแรก เจอปัญหาอะไรบ้าง มาเล่าให้ฟังเลยละกัน
ช่วยกันเลี้ยงลูก
รบกวนกด subscribe ด้วยนะครับ ต้องบอกเลยว่าการมาเที่ยวชะอำเนี่ยเป็นการมาเที่ยวค้างคืนครั้งแรกของน้องวินเลย ซึ่งมันก็มีปัญหาอยู่หลาย ๆ อย่าง ผมก็เลยอยากจะมาเล่าให้ฟังละกันสำหรับใครที่จะพาลูกไปเที่ยวนะครับ ก็ลองมาฟังดูบ้างนะเพื่ออาจจะรู้ปัญหาล่วงหน้า และแก้ไขได้ก่อนนะ อย่างแรกเลยนะครับ ลูกเขาไม่ชินสถานที่เกิดความเครียดขึ้นมา พอเริ่มตั้งแต่เช้าเนี่ยเราพานั่งรถมายาวเลยไงนั่งรถมาชั่วโมงกว่าเขาก็แบบรู้สึกไม่ค่อยชอบไงในรถงองแงออกมาจากคาร์ซีทด้วย ยอมรับเลย <laughs> แล้วก็เราพาไปที่เที่ยวเนี่ยประมาณสัก 4-5 ที่ภายในเวลา 2 วันเนี่ยค่อนข้างจะถี่มากเกินไปสำหรับลูกด้วยแหละทำให้น้องวินเนี่ยเขารู้สึกเกิดความเครียดไงเพราะว่าเขาแบบไปที่ที่แบบเฮ้ยที่ไหนไม่รู้จักไม่รู้จักก็เลยงองแงขึ้นมาระดับหนึ่งและนั่นก็คือข้อที่ 2 ด้วยคือที่เที่ยวเนี่ยมันเยอะเกินไปเพราะบอกนิดนึงนะสมัยตอนที่ผมกับหมวยยังไม่มีลูกเนี่ยยังไม่มีน้องวินเนี่ยคือเวลาผมไปเที่ยวเนี่ยไปถี่ยิบมากคือแบบวันเดียวนะอัดเข้าไป 5 ที่ 4 ที่ 5 ที่ 6 ที่เนี่ยเป็นเรื่องธรรมดาเลย รู้หรือเปล่าเมื่อประมาณ 5 ปีที่แล้วอ่ะผมไปเที่ยวที่โตเกียวอ่ะผมไป 7 วัดรวดภายในวันเดียวอ่ะนี่ขนาดอยู่ที่ต่างประเทศนะอยู่ที่ญี่ปุ่นนะไป 7 วัดภายในวันเดียวอ่ะคือเรียกว่าวิ่งกันเลยก็ว่าได้ แต่ทีเนี้ยด้วยความเคยชินไงพอเรามีลูกปั๊บเราก็ยังแบบเที่ยวด้วยความรู้สึกว่าแบบโอ้เราต้องวิ่งเราต้องวิ่งอะไรประมาณนี้ สุดท้ายลูกเนี่ยเลยเกิดความเครียดเพราะว่าแบบ1มันหลายที่ไงและข้อ2เนี่ยก็คือกว่าเขาจะเริ่มชินอ่ะเราย้ายที่แล้วทำให้ลูกเนี่ยเขารู้สึกว่าแบบ มันเครียดตลอดเวลาไงเขาไม่ได้ผ่อนคลายเลย ข้อที่3นะครับเวลานอนของลูกเนี่ยผิดเพี้ยนไป เพราะว่าแบบมันตื่นเต้นไงข้อที่1นะคือลูกเขาออกไปข้างนอกไงเขาก็แบบเจออะไรบางอย่างเขาก็เลยตื่นเต้น อันที่2คือตอนที่ผมแพลนเที่ยวอ่ะผมลืมคิดถึงเรื่องเวลานอนของลูกไงมันก็เลยค่อนข้างจะลำบากในการที่เที่ยวในครั้งแรกคือเราลืมคิดถึงเรื่องเวลานอนของเขาแล้วเขาเริ่มนอนไม่ตรงเวลาแล้วทำให้เขาเนี่ยค่อนข้างจะหงุดหงิดพอสมควรเลยแหละ อันนี้ก็ต้องบอกนิดนึงนะว่าเวลาไปเที่ยวเนี่ยนอกจากว่าอยู่กับที่นานๆอะไรแล้วเนี่ยเราควรจะแพลนเวลานอนให้เขาด้วย อันที่4นะครับของเยอะมากคือจะบอกว่าขนของไปเนี่ยค่อนข้างจะเยอะนะแต่เป็นเพราะว่าเราไปค้างคืนไงถ้าเราค้างคืน1คืนเนี่ยของเยอะประมาณนี้แต่ถ้าเกิดเราค้างคืนเพิ่มอีกคืนนึงนะเป็น2คืนหรือ3คืนนะของเพิ่มขึ้นมาอีกนิดเดียว ดังนั้นถ้าถามผมนะเวลาที่จะไปเที่ยวกับลูกแบบค้างคืนนะบางทีไปสัก 2-3 คืนได้ก็อาจจะคุ้มกว่านะแต่อย่างไรก็ตามนะครับอย่าลืมข้อแรกนะการเปลี่ยนสถานที่เนี่ยทำให้เด็กเขาเกิดความเครียดได้ดังนั้นครั้งแรกๆที่ไปเนี่ยเราจะไปได้แค่คืนเดียวหรืออาจจะไปได้แค่ไม่กี่ที่เนี่ยทำให้เด็กเขาอ่ะไม่เครียดมาก อันที่5นะครับเป็นอันที่ผมค่อนข้างจะพลาดเหมือนกัน คือเราก็ลืมคุยกับทางโรงแรมเนี่ยว่า <laughs> ขอเตียงแบบเตี้ยๆเขาจัดเตียงสูงเลยไงต้องเข้าใจนะคือถ้าเกิดเราไปกันเองอ่ะเรารู้สึกเตียงสูงเนี่ยมันดีไงแบบอุ๊ยเตียงมันสูงอ่ะมันแบบอุ้ยมันดีอ่ะรู้สึกเตียงสูงมันดีไงแต่พอเราไปกับลูกแบบโอ้โห นี่ถ้าลูกกลิ้งตกลงไปนี่แย่แน่นอนแล้วก็เลยรู้สึกว่าเดี๋ยวคราวหลังถ้าเกิดเราไปโรงแรมอย่างเงี้ยเราต้องอาจจะต้องคุยกับทางโรงแรมก่อนว่าเอ้ยมีเตียงเตี้ยๆไหมเราจะได้ไม่ต้องมานั่งแบบทำเป็นรั้วมนุษย์อะแล้วก็แบบนอนกันไม่หลับเพราะว่าแบบกลัวเด็กตกลงไป <laughs> ดังนั้นผมก็เลยบอกนิดนึงนะว่าถ้าเกิดคุณพ่อคุณแม่คนไหนเนี่ยไปเที่ยวเนี่ยลองคุยกับทางโรงแรมดูนะว่ามีเตียงเตี้ยๆหรือเปล่าหรือว่าอาจจะหาวิธีป้องกันวิธีอื่นก็ได้เช่นแบบเอาไปอัดมุมด้านข้างแล้วเราก็มานอนขวางอีกทีนึงก็น่าสนใจเหมือนกันนะแล้วก็ข้อสุดท้ายนะครับเป็นข้อที่นึกไม่ถึงเลยเพราะว่าปกติเนี่ยโรงแรมมักจะมีตู้เย็นที่นี่ก็มีแต่ที่นี่ดันเป็นตู้เย็นที่เป็นแบบมันไม่มีช่องแช่แข็งไงแล้วเราเอานมไปเนี่ยมันไม่มีช่องแช่แข็งเนี่ยเลยกลายเป็นแบบเฮ้ยลำบากนิดหน่อยแต่ก็โชคดีที่ว่าผมพกถุงน้ำแข็งไปเยอะแล้วก็เราก็ตัดสินใจทันทีเลยไงว่าเห็นไม่มีที่แช่แข็งปั๊บวิ่งออกไปซื้อน้ำแข็งที่เซเว่นนะมาใส่แทนก็เลยช่วยได้ระดับหนึ่งแต่อันนี้ก็เป็นข้อผิดพลาดข้อหนึ่งนะที่ผมลืมคิดไปอีกเรื่องหนึ่งก็คือบางโรงแรมเนี่ยเขาอาจจะไม่มีตู้เย็นหรือบางโรงแรมเนี่ยตู้เย็นมันอาจจะไม่มีช่องแช่แข็งหรือว่าตู้เย็นที่มันไม่เย็นอ่ะเพราะว่าบางที่นะคือเราดึงคีย์การ์ดออกปั๊บตู้เย็นมันตัดเลยไงกลายเป็นว่ามันไม่เย็นอ่ะก็ไม่ได้อีกดังนั้นเราต้องเตรียมตัวเรื่องพวกนี้ให้เรียบร้อยด้วยก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับปัญหาของการพาลูกไปเที่ยวค้างคืนคืนแรกเจออะไรบ้างสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ